ตัวว่าไอ้คิ้วต่ำเนี่ยคือตัวปัญหาตอนนี้แล้วหัวหน้าเผ่ามันไม่ใช่แค่มองว่าอีคิ้วต่ำตัวปัญหานะมันยังรู้ด้วยว่าใครไปยุอีคิ้วต่ำผีมันเห็นผีอะนะนางคิ้วต่ำก็รู้ว่าผัวกูเนี่ยไป featuring กับใครนะส่วนไอ้หัวหน้าเผ่าก็รู้ว่าใครมาเป็นกิ๊กแล้วแอบไปฟัดกับฟัดกับเฟียดกันไปอยู่เถียงนาตรงไหนอะไรยังไงกับใครแล้วใครเป็นคนโอนเงินมาช่วยทำตัวเป็นพระเอกอยู่เคียงข้างกับอีคิ้วต่ำผัวเขาก็รู้ ไม่ใช่ผัวเขาไม่รู้เขารู้ วันนี้เนี่ยนะจะมาเตือนก่อนนะหัวหน้าเผ่าระวังดูแลคิ้วต่ำให้ดีนะ ไม่รู้นะ มันรู้ที่ซ่อนเงินหมดมันรู้ว่าเงินเป็นยังไงอะไรยังไงนะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเชื่อคนยุขึ้นมามันบอกว่ารับสารภาพเถอะไม่เกิน2 ปี ออกมาเนี่ยขนเงินได้เกลี้ยงเลย เพราะอะไรครับเพราะเวลาไปโดนกันขึ้นมาเนี่ยหัวหน้าเผ่าเนี่ยโอกาสหนีสูง ถ้าอยู่รับสารภาพ หัวหน้าเผ่าโอกาสหนีสูงเพราะอยู่ไม่ได้มันตลอดชีวิตไงเผลอๆนี่นะฮะไม่สำนึกต่อการกระทำความผิดให้โทษไปถึงประหารชีวิตเลย ยังไงก็หนี ไม่รอดแล้วครับ แต่จะเกิดเจ๊เนี่ยนะรับสารภาพตูมปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างจบเลยเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ทำคนเดียวเจ๊ ก็บอกว่าที่โดนทำทุกวันนี้ก็โดนเนี่ย เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยนะไอ้หัวหน้าเผ่าเป็นคนอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนนะใครพูดอะไรไม่ถูกใจใครทำอะไรไม่ถูกใจซ้อมกระทืบเนี่ยคดีตัวอย่างล่าสุดเนี่ยไปวางมวยกับใครนั่นน่ะนี่ก็โดนศาลลงโทษจำคุกให้รอลงอาญา นี่ก็คือตัวอย่างที่ดีชี้ให้ศาลเห็น ศาลท่านก็ฟัง ว่าถ้าเกิดฉันไม่ทำฉันก็โดนมันกระทืบแล้วก่อนหน้านั้นฉันก็โดนมันกระทืบมาทีนึงก็เป็นข่าวอยู่พักนึงและสุดท้ายก็ลบคลิปกันเป็นแถวเลย นะก็เหมือนกับที่ไอ้กากตบหัวลูกอะคว่ำเลยนั่นแหละก็ลบคลิป แบบเดียวกันดิฉันก็เลยฮะตกอยู่ในสภาพจำยอมจะต้องอะไรจะต้องปฏิบัติตามแต่ไม่ได้ว่าไม่ได้เต็มใจ นะครับแล้วก็พูดเรื่องราวความจริงออกมาทั้งหมดว่าหัวหน้าเผ่าสั่งยังไงบังคับทำอะไรแค่นี้เองนะเจ๊ก็ไปอยู่2 ปีสบาย อยู่2 ปีเอง แล้วโทษข้อหามันก็ไม่ได้หนักนะว่าเจ๊ไม่ใช่เป็นคนลงมือฆ่า ประเด็นเจ๊ไม่ใช่คนฆ่าเด็ก เท่านั้นนะออกมาก็ยังกำเงินสดยังหอบลูกไปตั้งหลักไปสร้างอะไรไปตั้งรกรากนะไปทำประกอบสัมมาอาชีพอย่างอื่นได้ ยังมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ตัวเองเปิดร้านขายร้านค้าเล็กๆไปที่ใต้เลยก็ได้เจ๊เชื่อป๋าไปที่ใต้ ไปเปิดสากหลัดใหม่ที่นู่นนะฮะบัดังสตาอะไรอย่างเงี้ย ไป <laughs> จะไปทำเหี้ยแถวนั้น นะครับก็ไปทำที่นู่นได้ปล่อยให้หัวหน้าเผ่ารับโทษคนเดียว เจ๊กำเงินสบาย นะฮะแล้วถ้าเกิดเจ๊จะฉลาดหน่อยเจ๊ก็อะไรเจ๊ก็ไปบอกปปงว่าที่ซ่อนเงินอยู่ตรงไหนนะ ในคำให้การของเจ๊ก็ในท้ายคำให้การก็บอกว่าขอรับส่วนแบ่ง เงินรางวัลนำจับด้วยเงินแจ้งเบาะแสด้วย นะเดี๋ยวเจ๊ก็ได้ตังเองเห็นไหมได้เงินมาสบายสบาย นะเห็นป่ะ เชื่อผมนะ ถ้าเกิดยังเชื่อหัวหน้าเผ่าอยู่ก็ไม่รู้นะแล้วคนก็พร้อมหักหลังเจ๊คิ้วต่ำก็มีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะ ที่เจ๊ไปพลาดท่าเสียทีพูดอะไรออกไปโดยที่เจ๊ไม่คิดเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะ นั้นสองคนนี้ศัตรูเต็มไปหมดนะครับพอพ้นศัตรูวงแหวนรอบในยังเจอศัตรูวงแหวนรอบนอกพอพ้นศัตรูวงแหวนรอบนอกยังเจออะไรครอบครัวอีก ยังเจอคนในครอบครัวกันอีก แล้วป๋าไม่แน่ใจคือข่าวนี้ไม่ได้เช็คนะ ข่าวนี้ป๋ายังไม่เช็คนะครับแต่ได้ยินแว่วๆมาว่าที่หัวหน้าเผ่าเคยพูดว่าเรื่องของครอบครัวคนอื่นไม่ต้องมายุ่งเขากำลังคุยกันเนี่ย ปรากฏว่า ไม่จริงจริงเท็จไม่มีการยืนยันนะป๋าไม่ยืนยันนะแต่ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่า ไอ้หัวหน้าเผ่ามันจับได้ว่าเนี่ยนางคิ้วต่ำแอบไปคุยกับน้องสาวแอบไปคุยกับคนในครอบครัวเหมือนกับว่ากูเตรียมพร้อมที่จะรับสารภาพยังไงอย่างนั้นนะครับหลังจากโดนแรงยุนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะหัวหน้าเผ่านะยังไงรับสารภาพเธอไม่ต้องขึ้นเตียง ติดดีๆก็50ปี ตลอดชีวิตก็แค่50ปีนะอยู่ครบ5ปีก็อะไรครับเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการขอรับพระราชทานอภัยโทษ นะก็ได้ปีละ2ลูก2ลูกทำตัวดีๆอู่จี้หน่อยก็ติดแป๊บเดียวไม่นาน นะน้องเหมียวบอกไปตาลีบันเลยโอ้โหน้องเหมียวส่งไปไกลอ่ะใจร้าย <laughs> ใจร้ายนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะหัวหน้าเผ่านะที่เตือนด้วยความหวังดีนะตอนนี้พี่คือนะเขาบอกว่าเลือดย่อมข้นกว่าน้ำเลือดข้นกว่าน้ำ นะ มึงทำยังไงไม่รู้อ่ะแต่มึงทำให้คิ้วต่ำมีตังค์แล้วอ่ะตอนนี้คิ้วต่ำเขามีเงินแล้วนะ เขามี FC ของเขาก็โอนกันสนุกสนานของเขาอยู่โอนอย่างกับหนังสงครามเลยปึ้งปังปึ้งปังเลย วันนี้คิ้วต่ำเขามีเงินเขาไม่ต้องมาง้อมึงนี่จริงนะ ใช่ไหมหัวหน้าเผ่าเขาไม่ต้องมาง้อคุณนี่จะใช้จ่ายจะอะไรยังไงก็เจคิ้วต่ำเขาก็มีเงิน แล้วก็ต้องมาง้ออะไรคุณนะ คนดีก็ดีไปคนไม่ดีก็เอาไปติดคุกติดตารางซะเขาก็คิดแค่นี้อย่างน้อยพ่อแม่กูลูกกูพี่น้องกูก็ยังอยู่เหมือนเดิม มึงตั้งหากนะแต่มึงพลาดท่าเสียทีมึงเข้าไปอยู่ใน30ปีเห็นเนี่ยออกมามันก็เป็นไอ้แปะคนนึงแล้วแก่ๆไม่มีเรี่ยวมีแรงจะยืนเยี่ยวยังต้องไม่มีเลยยังต้องยืนพิงต้นไม้เกาะข้างต้นไม้จับกระจูอันนึงนะตะปูแล้วก็ยืนฉี่30ปีออกมาไม่เหลือสภาพอะไรแล้ว นะ <coughs> กว่าจะไปทุบศาลพระพงศาลพระภูมิไปขุดหาเงินเขาทุบไปหมดแล้ว นะมีคนเขาทุบไปหมดแล้ว เรียบร้อยแล้ว นะ ฉะนั้นอย่าพลาดนะคิดดูให้ดีรับสารภาพ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองคนเราทำผิดมันก็ต้องรับผิดอันนี้ที่พูดถึงนี่หัวหน้าเผ่าหมู่บ้านมหัศจรรย์ นะครับ เดี๋ยวจะไปบอกอุ้ยไปคนนู้นคนนี้อย่าไปคิดเองนะส่วนหมู่บ้านอื่นป๋าไม่ยืนยันข้อเท็จจริงป๋าไม่รู้เรื่องแต่ที่พูดทั้งหมดนี่คือหมู่บ้านมหัศจรรย์แล้วก็มีหัวหน้าเผ่าเป็นผู้นำชุมชนอยู่ในนั้นนะครับก็จะฝากหัวหน้าเผ่าไว้เท่านี้นะส่วนน้องโมกเนี่ยต้องวนกลับมานะน้องโมกนี่แม่งก็ไม่ธรรมดาอันนี้ก็ขึ้นใต้น้ำนะครับแตะไม้แตะมือแล้วก็ทำคอนเทนต์หลอกด่าเข้าไปทั่วล่าสุดนี่ก็ล่ออะไรฮะไปล่อแม่น้องผลไม้ไปบอกว่า ไอคนนั้นไม่ใช่พ่อไอคนนี้ไม่ใช่พ่อคือน้องโมกจะไปยุ่งอะไรกับครอบครัวเขาแล้วคอนเทนต์อื่นๆก็มีถ้ามึงทำคอนเทนต์อื่นไม่มึงก็เต้นแก้ผ้าเต้นก็เอา ชึงชึงโป้งโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงปะโลงปะโลงปะโลงโป้งชึงอะไรอย่างเงี้ย แก้ผ้าเต้นอะไรก็เอาไปที่ไม่ใช่อยากจะด่าใครก็ด่าถ้าด่าใครไม่ได้เอามาด่าป๋า นี่ให้ด่าเลย ให้ด่า แล้วไม่โดนฟ้องด้วยไม่ฟ้องกลับด้วย นะครับ แล้วไม่ต้องไปใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นไม่ต้องไปดูถูกคนอื่นไม่ต้องไปด้อยความเป็นมนุษย์ของเขานะ นะป๋ากูปอดแหกเหมือนกัน <laughs> เอาไอชิบหาย เราพูดเนี่ยเราพูดถึงหมู่บ้านมหัศจรรย์ <laughs> แหม นะครับ ไม่ได้ปอดแหกป๋าไม่เคยกลัวใครหรอก นะไม่เคยกลัวใครอะนะมาเฟียไม่เคยกลัว บอกก่อนเลยป๋าประกาศเลยนะมาเฟียกูไม่เคยกลัว กลัวอย่างเดียวไอ้เหี้ยมาเยอะ เดี๋ยวรับส้นตีนกันไม่ทันเดี๋ยวจุกหมด จุกรู นะครับคุณสุทธิดาสวัสดีนะฮะ นะ จับกำแพงฉี่ นั่น ขัดลำกล้องเป่าป๋า นะพอหันมาเจอตำรวจยืนข้างหลังบอกเฮ้ยไอ้เยี่ยวที่เหลือเก็บไว้ก่อนขอกูตรวจหน่อย <laughs> จุกรูนะครับ บอกแล้วมาเฟียกูไม่เคยกลัวเลยกูกลัวมาเยอะนะเอามาเยอะแล้วกูลำบากไอ้เหี้ยต้องหนีต้องอะไรหนีไม่ทันก็จมกองตีนนะครับก็อยู่เท่านั้นเอง นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องยิ้มให้ยูชาแนลนะครับที่กลายมาเป็นผู้สนับสนุนช่องป๋านะครับขอบคุณมากนะครับใครที่ทำตาใสอยู่อะไรอยู่ก็ยังไม่กดสมัครก็รีบนะเดือนละ65 บาทจัดเข้ามา ไม่ต้องให้เรียกบ่อยๆนะครับสวัสดีแอดมิน FC รอบห้องนะครับคุณป๋าปรมินนะคุณนรอนะครับ ป๋าเอาป๋าครับยุงใช่ไหม คุณเชอรี่นะครับนะครับคุณเชอรี่คุณเล็กครับคุณพี่สุพรรณีนะครับ นะ น้องนาวนะจ๊ะเสร็จปุ๊บยังไงต่อทีนี้ คือไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปใส่ความเขาไม่ต้องไปเสือกเรื่องเขาหรอกนะว่าเขาจะพ่อจริงหรือพ่อไม่จริงนะเอาอย่างนี้น้องโมก ป๋าทิ้งการบ้านให้หนูสั้นๆกันแล้วกัน น้องอ่ะกลับไปดูซิว่าพ่อของลูกสาวที่อยู่ใต้เนี่ยตกลงพ่อมันเป็นใคร หาพ่อมันเจอแล้วหรือยังเนี่ยถ้าเกิดมีคนก็ถามว่าเอาน้องโมกไปยุ่งเรื่องครอบครัวเข้าไปหาว่าพ่อเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของน้องอีกคนนึง ทีนี้เนี่ย FC เขาก็ฝากถามมาเต็มไปหมดแล้วก็บอกช่วยถามให้น้องโมกให้หน่อยว่าตกลงไอ้ลูกสาวที่เป็นเด็กแว้นนะที่เป็นทรงซ้อเนี่ยตกลงพ่อมันคือใคร นะหาตัวพ่อมันเจอหรือยังในค่ำคืนนั้นค่ำคืนเดียวเนี่ยนะทำให้ท้องขึ้นมาได้น้องโมก เนี่ย FC เขาฝากถาม เขาอยากจะรู้ว่าพ่อของเด็กผู้หญิงคนนั้นคือใคร ไปหาพ่อให้เขาด้วย นะไอ้ที่สักตามแขนตามขาไอ้ที่เป็นไอ้ขายขนมปังปิ้งอยู่ในตลาดนัดเนี่ย เขายังหาพ่อเขาไม่เจอนะ ฝากน้องโมกไปหาพ่อให้เขาด้วย นะเรื่องคนอื่นอย่าไปสอด อย่าไปสอดนะครับภาษากฎหมายเขาเรียกสอดป่าพูดถูกค่ะนะคนแถวบ้านฆ่าคนตายศาลตัดสินประหารชีวิตรับสารภาพตลอดชีวิตนะครับทำความดีติดคุกไม่เกิน10 ปีแถวบ้านออกมาแล้วจ้านะก็เป็นแบบเนี้ย นะครับ เจ